คุณต้องมีความฝัน ชีวิตมีไว้เดินทาง
แหกขี้ตาตื่นมาเที่ยว จอดที่ไหนครับ
หน้าวัดนาข่วมเหนือ
ผมอยู่ลำปาง คิดไงถึงเอามาออกมาท่องเที่ยวเขาเนี่ย
อย่าไปใช้สมองคิดเอาไปเลย
มีชายชราเดินทางหญิงสาวขี่เมาเคียงข้าง ทั้งสองไม่ทำงาน เบิกบานในทุกวัน
นอนนี่แหละเราเหนื่อยละ
ตื่นเต้นมากครับยิ่งบนรางรถไฟ
นั่งรออยู่ที่เนี่ยนานมา100 ปีแล้ว
ก็หมูย่าง
ไม่ใช่คอเมือง
แพะเมืองผีครับ
On the super highway ความฝันไม่จำกัด มา
ลำปางต้องมากินแกงใต้นะ
หายเหนื่อยเลยพาเฮียออกนอกบ้านบ้าง เดี๋ยวเฮียเป็นอัลไซเมอร์
มันคือการเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่งไม่มี
รู้สึกชอบนะ
พากูไปเที่ยวจูงเดินเล่นอาบน้ำตัดขน
วันวันเพียงเล่นไป ชีวิตเป็นคนค่า
กลิ่นหอมขนาดอ่ะ
ตอนนี้รถไฟยังไม่มา
โอ้ยม่อนแม่เติร์ก
Home for จะรถบ้านในฝันบ้านในฝันของฉันนะเดินทางใช้ชีวิต Home is everywhere we part ทุกที่เป็นบ้านฉัน ไปตามทางกับสายลม
พักผ่อนแบบไม่จรจัดนะครับ เจ๊ครับชอบให้ไปจอดริมถนน
เจ๊ชอบ
จำใจต้องเป็นตัวช่วย